นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสัจสี่เหล่านี้ อริยสัจสี่เป็นไฉน คือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราไม่ตรัสรู้ทุกขอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว เราไม่ตรัสรู้ทุกขสมุทัยอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว เราไม่ตรัสรู้ทุกขนิโรธอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว ไม่ตรัสรู้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว จักกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ดังนี้ ข้อนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ เปรียบเหมือนผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราไม่ได้กระทำเรือนชั้นล่าง แล้วจักยกเรือนชั้นบนแห่งเรือนยอด ดังนี้ ข้อนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ ฉันใด ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ตรัสรู้ทุกขอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว เราไม่ได้ตรัสรู้ทุกขสมุทัยอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว เราไม่ได้ตรัสรู้ทุกขนิโรธอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว ไม่ตรัสรู้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ดังนี้ ข้อนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขอริยสัจเป็นไฉน ควรจะกล่าวได้ว่า อุปาทานขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นไฉน ได้แก่ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ นี้เรียกว่า ทุกขอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นไฉน เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ดูก่อนอานนท์ ทางแห่งชื่อ ทางแห่งนิรุตติ ทางแห่งบัญญัติ ทางที่กำหนดรู้ด้วยปัญญาและวัฏฏะสังสาระย่อมเป็นไป ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ความเป็นอย่างนี้ย่อมมี เพื่อบัญญัติคือนามรูปกับวิญญาณ มีความหมายว่าทุกขอริยสัจต้องนำมาแยกให้เป็นนามรูปกับวิญญาณ คือต้องทำขันธ์ทั้งห้าและนามรูปกับวิญญาณให้เป็นธรรมบทเดียวกัน นั่นก็คือขันธ์ห้าและนามรูปกับวิญญาณ นามรูปกับวิญญาณและขันธ์ห้า สองบทนี้เป็นธรรมบทเดียวกัน จะเรียกชื่ออย่างไรๆ แต่โดยนัยยะโดยอรรถะโดยความหมาย เป็นธรรมบทเดียวกัน อาศัยกันและกัน สัมปยุตแก่กันและกัน จะแยกส่วนใดส่วนหนึ่งออกจากกันไม่ได้ ก็นามรูปเป็นไฉน เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ นี้เรียกว่านาม มหาภูตรูปสี่และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่นี้เรียกว่ารูป เมื่อขันธ์ห้าและนามรูปกับวิญญาณ คือธรรมบทเดียวกัน แต่มาในบทที่ทรงจำแนกนามกับรูป กลับมีบทพยัญชนะที่บัญญัติไม่เหมือนกัน กล่าวคือส่วนของรูป ทั้งขันธ์ห้าและส่วนที่แยกนามรูป มีคำว่ารูปเหมือนกัน ส่วนของนาม ขันธ์ห้ามีเวทนา มีสัญญา และส่วนที่แยกนามรูป นามก็มีเวทนาและสัญญาเหมือนกัน ในขันธ์ห้ามีสังขาร แต่ส่วนที่แยกนามรูป มีเจตนา มีผัสสะ มีมนสิการ ซึ่งไม่เหมือนกัน ขันธ์ห้ามีสังขาร แต่ส่วนที่แยกนามรูป มีเจตนา มีผัสสะ มีมนสิการ นั่นก็หมายความว่า บทพยัญชนะที่ต่างกันนี้เราต้องทำให้เป็นอรรถะให้เป็นความหมายอย่างเดียวกัน นั่นก็คือ สังขารกับเจตนาผัสสะและมนสิการมีความหมายเดียวกัน ด้วยเหตุว่าธรรมวินัยนี้มีความละเอียดแยบคาย ลึกซึ้งยิ่งนักแล เราจะสังเกตว่า การกล่าวพระสัทธรรมของภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา ในธรรมวินัยเดียวกัน ใช้บทพยัญชนะเดียวกัน แต่จำแนกบทพระสัทธรรมออกมาไม่เหมือนกัน ให้เราพึงระลึกเสมอว่า ควรปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงอนุญาต คือพระองค์ทรงอนุญาต ให้ศึกษาธรรมวินัยตามภาษาเดิม หมายความว่าภาษาที่เราเข้าใจได้ เข้าใจได้ตามภาษาของเรา ที่เราเข้าถึง อรรถะแห่งคำเป็นสุภาษิต เข้าใจแห่งคำเป็นทุพภาษิตได้ โดยไม่ยึดบทพยัญชนะเป็นสำคัญเสมอไป และการยึดบทพยัญชนะเป็นสำคัญ เรื่องก็เคยมีมาแล้ว ภิกษุกรุงโกสัมพีทิ่มแทงกันด้วยหอกปาก เพราะต่างก็สำคัญว่าตนเป็นบัณฑิต อีกทั้ง ไม่ใช้ความคิดเห็นของตน ไม่ใช้ตรรกะใดๆทั้งสิ้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมโดยไม่มีความเห็น แต่ทรงแสดงธรรมเพราะนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เป็นอริยสัจ ทางโลก ต้องเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แต่ทางธรรมวินัย มีอริยสัจเป็นที่ตั้ง และบทสัทธรรมที่ตถาคตประกาศ ไม่มีใครปิดไว้ หากแต่ว่าในการเข้าถึงบทสัทธรรมนั้น เป็นไปตามกำลังแห่งอินทรีย์ หากเราจะพึงรู้ธรรมบทใดแล้วนำมาประกาศแล้วยกขึ้นว่า เป็นการเปิดธรรมที่ปิด นั่นอาจเป็นมานะโดยไม่รู้ตัว และหากมีข้อสงสัยประการใดๆ ก็อย่าพยายาม เอาทางโลกมาใช้ เรามักจะเคยชิน หากไม่เข้าใจ สงสัยบทใดก็ให้รีบถาม อย่าเก็บความสงสัยไว้ แต่การศึกษาธรรมวินัย พระผู้มีพระภาคทรงแสดงบทพระสัทธรรม ตามอัธยาศัยของคนฟัง บทใด ที่เรายังเข้าใจไม่ได้ ก็อย่ายึดถือบทนั้นไว้ เพราะนี่แหละ คือสัญญาแห่งความเนิ่นช้า แต่เราควรหาบทใดๆที่เราสามารถเข้าใจได้ถึงอรรถะ แห่งคำเป็นสุภาษิตแห่งคำเป็นทุพภาษิตได้ก็ให้เราใช้บทนั้นๆ พิจารณาให้มากพิจารณาให้บ่อย บทอื่นๆที่เข้าใจยังไม่ได้ก็จะเริ่มเข้าใจได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่ประกอบด้วยปัญญา จักษุอย่างประเสริฐมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ตกอยู่ในอวิชชาหลงไหลมากกว่าโดยแท้ สาธุ